คุณแม่ขาชาแนลโดยแม่นุชสะใภ้ไวกิ้งค่ะ กลับมาทักทายกันอีกแล้วค่ะ มื้อนี้กะ เดี๋ยวแม่นุชจะพาไปเบิ่งดอกไม้ต้นไม้ที่แม่นุชซื้อมาจากร้านขายต้นไม้เนาะจ้ะพอดีว่ามื้อนี้อากาศดีแม่นุชซื้อมาได้ สองสาม มื้อแล้วล่ะจ้ะพอดีว่าอัน สองสาม มื้อที่แล้วน่ะฝนก็ตกแห้งแห้งแม่นุชก็เลยบ่ได้เฮ็ดคลิปเนาะจ้ะ เป็นต้นกุหลาบพันปีเนาะหรือว่าดอก Rhododendron จ้ะทั้งเบิดเจ็ดต้น เจ็ดต้นจ้ะ แม่นุชไปเบิ่ง แต่ว่ามื้อนั้นมันฝนตกแล้วรถมันคันน้อยแม่นุชก็เลยกลับบ้านมากับเด็กน้อยละสามีไปซื้อ แม่นุชก็เบิ่งไว้ต้นละร้อยเก้าสิบเก้าโครนเนาะแค่ต้นละร้อยเก้าสิบเก้าโครนนี่คิดเป็นเงินบาทเนาะคูณ สามจุดห้า อันเงิน Norwegian Kroner เนาะจ้ะหนึ่งโครนก็เท่ากับ สามจุดห้า คือที่แม่นุชเคยเว้าให้ฟังแต่ละคลิปนั่นล่ะว่าเรทเงินก็อาจจะขึ้นขึ้นลงลงแม่นุชก็จะใส่ค่ากลางก็คือ สามจุดห้า เนาะจ้ะ ร้อยเก้าสิบเก้าโครนต้นที่ถูกที่สุดก็ปาเข้าไปเก้าร้อยเอ้ยขอโทษค่ะปาเข้าไปหกร้อยเก้าสิบหกบาทห้าสิบสตางค์ละจ้ะอันนี้คือต้นที่ถูกที่สุด ต้นดอกกุหลาบพันปีต้นที่แพงที่สุด แปดร้อยเก้าสิบแปดโครนจ้ะคูณ สามจุดห้า สามพันหนึ่งร้อยสี่สิบสาม บาทสำหรับกุหลาบพันปีหนึ่งต้นนางซื้อมาสองต้นจ้ะ โอ้ยแม่นุชเห็นบิลแล้วแม่นุชจะเป็นลมจ้ะแล้วก็ได้ดินมาได้อัน กากไม้มาได้เม็ดหญ้ามาที่จะเอาไป เฮ็ดไปปลูกหญ้าข้างๆที่ขุดดินออกมานะจ๊ะ คือว่านางซื้อมาเกินที่แม่นุชบอกนะแม่นุชบอกว่าซื้อมาต้นละ ร้อยเก้าสิบเก้าก็พอเธอบัดนี้ไปซื้อมา ต้นละแปดร้อยเก้าสิบเก้าคูณ สามจุดห้า สามพันหนึ่งร้อยสี่สิบห้าต้นละสี่ร้อยเก้าสิบเก้าคูณ สามจุดห้าก็เป็นเป็นอัน พันเจ็ดสี่สิบหก จุดห้าศูนย์ต้นสี่ร้อยสี่สิบเก้าก็มีห้าร้อยเก้าสิบเก้าก็มีโอ้ย แม่นุชจะเป็นลมนะเห็นบิลสามีซื้อมาละตายเธอ ต้นไม้ดินเอ่ยหยังเอ่ย สามพันเก้าร้อยสี่สิบเก้าจุดเก้าศูนย์ บาทจุดเก้าศูนย์โครนนะจ๊ะแม่นุชเว้าผิดคูณเลย สามจุดห้า น่ะ หมื่นสามพันแปดร้อยยี่สิบสี่บาทหกสิบห้าสตางค์แม่นุชว่าโอ้ยเธอ ตายฉันสิเป็นลมนี่มันค่าอาหารทั้งอาทิตย์เลยเด้เธอ อาทิตย์นี้คือสิได้กินเกลือแล้วพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวว่าหลักก็ไปเบิ่งกันว่ามันสมราคาบอที่นั่งได้มาแม่นุชคือแบบแม่นุชเว้าบ่ออกนะจ๊ะคือมันแพงเกินไปมันแพงเวอร์น่ะเดี๋ยวไปเบิ่งกันเนาะจ้ะไปจ้ะนี่จ้าแม่นุชพามาเบิ่งต้นกุหลาบพันปีหรือว่า Rhododendron เนาะที่แม่นุชจะเป็นลมสามีเอาเงิน ค่าอาหารทั้งอาทิตย์ไปซื้อดอกไม้ยังว่าจ้ะ มื้อนี้อากาศดีจ้ะตอนนี้ สิบเก้านาฬิกาเนาะจ้ะ สิบเก้าจุดศูนย์ศูนย์ แต่ว่ายังบ่ทันมืดจ้ะนี่มาเบิ่งกัน นี่ที่นางได้มา อันนี้แต่ละต้นเขาก็จะมีเอ่อสติกเกอร์บอกไว้จั่งซี้จ้ะ อันนี้เป็นสีนี่สีม่วงอ่อน อันนี้สีนี่จ้ะ แต่ว่าดอกก็เริ่มโรยเบิดแล้วล่ะ แต่ว่าเดี๋ยวเราเอาไปปลูกลงดิน อันนี้ก็จะเป็นสีชมพูแบบนี้เนาะจ้ะ นี่แม่นุชไล่ให้เบิ่ง หนึ่งต้น สองต้น สามต้น ต้นที่สี่ ต้นที่สี่เป็นสี เป็นสีขาวแบบนี้จ้ะ ต้นที่ห้า ดอกก็เริ่มโรยแล้วล่ะจ้ะ ในรูปคือเป็นสีชมพู ต้นที่ห้าเนาะจ้ะ นี่ อีกสองต้นแบบนี้ สองต้นแอ่งแม่งอยู่นี่จ้ะ นางบอกว่า เธออย่ามาหายฉันได้นางว่า ฉันเลือกเอาต้นที่มันเบิ่งแล้วงาม ดูสดใสสดชื่นที่สุดพะนะ เนี่ยจ้ะ อันนี้ก็จะเป็นสี สีม่วงแบบนี้เนาะจ้ะ อันนี้เป็นสียังมีดอกให้เห็นอยู่เป็นสี สีออกชมพูชมพูแบบเนี้ยจ้ะ นี่ Rhododendron เนาะจ้ะ นี่ เห็นบ่ แล้วก็ได้นี่จ้ะ เป็น เอ่อ เป็นเมล็ดพันธุ์หญ้าจ้ะ ที่จะเอาไปปลูกข้างๆหม่องที่เราจะปลูกดอกไม้นี่แหละจ้ะ กะทั้งเบิดนี่จ้ะ สองต้นนะคะ สองต้นอยู่ทั้งนี้อีกห้าต้นจ้ะ นี่ก็ประมาณนี้ล่ะที่นางได้มา แล้วก็เดี๋ยวแม่นุชพาไปเบิ่งจะมีดินกับกากไม้อีกยังวะ โอ้ยแม่นุชสิเป็นลม เอาค่าอาหารอันทั้งอาทิตย์ไปซื้อดอกไม้กันยังว่าจ้ะ อ๋อเดี๋ยวแม่นุชให้เบิ่งอันนี้ พอเฮาปลูกลงดินไปแล้วแม่นบ่จ้ะ ก็จะเอาเหมือนเป็นผ้าพลาสติกอันนี้ล่ะค่ะ ถมดินปลูกลงไปแล้วก็จะเอาพลาสติกแบบนี้ แบบนี้ปูบ่ให้หญ้าขึ้นเนาะจ้ะ บัดนี้เราก็จะเอากากไม้ที่ซื้อมาน่ะ คลุมพลาสติกไว้ จะได้ จะได้เบิ่งแล้วงามอิหยังประมาณจั่งซี้ล่ะ เดี๋ยวแม่นุชพาไปเบิ่งหม้องที่ เอ่อ หม้องที่จะปลูกดอกไม้ แล้วก็พาไปเบิ่งดินกับกากไม้ทางพู้นเนาะจ้ะ นี่จ้า อันนี้ก็จะเป็นดินกับกากไม้ที่นาง เอ่อ แบกขึ้นมาไว้เนาะ กากมันก็จะเป็นกากไม้ประมาณจั่งซี้แหมจ้ะ แม่นุชก็บอกบ่ถูกคือกัน เหมือนเป็นแบบเศษไม้ที่เวลาเขาตัดมงตัดไม้บ่ แม่นุชก็บ่แน่ใจเนาะจ้ะ แล้วก็จะเป็น เอ่อ เป็นดินสำหรับปลูกต้นไม้แบบนี้จ้ะ แล้วก็หม้องที่เราจะปลูกแม่นุชพาย่างไปเบิ่ง ไปเบิ่งตรงนู้นเลยล่ะสวนทั้งนี้แม่นุชก็จัดบ่ทันได้แล้วบ่แม่นตรงนี้ดอกจ้ะแต่ว่าแม่นุชถ่ายให้เบิ่งก่อนว่า ตรงนี้แม่นุชก็จะจัดเป็นสวนคือกันเพราะว่าคือที่บอกนั่นล่ะจ้ะพวกเราอยู่บ้านเก่าเนาะก็อยู่ไปซ่อมไปจัดไปสวนก็ได้ อ่ะเดี๋ยวมาเบิ่งบัดนี้ นี่จ้ะ นี่คือในส่วนที่เราจะปลูกเอ่อ ที่จะปลูกกุหลาบพันปีหรือว่าดอก Rhododendron สีต่างๆเจ็ดต้นที่แม่นุชถ่ายให้เบิ่งอ่ะเนาะจ้ะ ก็จะปลูกตรงนี้ล่ะจ้ะ นี่ จะเอามาปลูกตรงนี้แล้วก็ส่วนเม็ดหญ้าที่ซื้อมากอะ จะปลูกตรงเนี้ยจ้ะจะโรยตรงนี้เนาะ อันนี้ก็จะเป็นสวนของแม่นุช ยังว่าแม่นุชจะเป็นลม สามีเอาเงินค่าอาหารทั้งอาทิตย์ไปซื้อ <laughs> ซื้อดินปลูกต้นไม้ซื้อต้นไม้เนาะจ้ะกะอะ มันปลูกเทื่อเดียวกุหลาบพันปีนี่เป็นอีหยังที่แบบเอ่อค่อนข้างทนเนาะจ้ะก็จะประมาณนี้แหละเนาะนี่ ดอกไม้ยังว่ากระถางดอกไม้ให้คุณว่าซั่น <laughs> แม่นุชก็พาเลาะเบิ่งเนาะก็คือที่สามีบอกนั่นล่ะ เธอมันเป็นดอกไม้ที่เอ่อ ปลูกเทื่อเดียวจ้ะปลูกเทื่อเดียวแล้วมันก็อยู่ไปได้เป็นแบบ สิบยี่สิบปีคือเหมือนที่ โอ้ยมนุษย์เมื่อยเหมือนที่มันแม่ย่าปลูกไว้นะจ๊ะ กะลงทุนไปเทื่อเดียวค่าอาหารทั้งอาทิตย์นั่งมาบ่เป็นหยังดอกว่าซั่น กะอีกสองสามมื้อนั่งหยุดงานพุ่นล่ะจ้ะแม่นุชกะจั่งสิได้ อัน ปลูกดอก Rhododendron เนาะจ้ะ พุ่มบักใหญ่เลยจ้ะอันนี้เนาะนะคะแม่นุชก็พาเลาะเบิ่งจ้ะพอดีว่ามื้อนี้ อากาศตอนทุ่มนึงก็ยังดีอยู่ก็เลยว่าอ่ะ สามีอยู่บ้านให้นั่งเลี้ยงลูกอาบนงอาบน้ำให้ลูกแม่นุชก็ได้มีโอกาสเฮ็ดคลิปให้เพื่อนๆเบิ่งเนาะจ้ะ โอเคค่ะมื้อนี้แม่นุชก็ฝากไว้เลยก็แล้วกันสำหรับช่องคุณแม่ขาชาแนลนะคะ กะแวะเข้ามาแนะนำติชมจ้าก่อนจากไปก็คือเก่านั่นล่ะ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้แม่นุชเนาะมื้อนี้แม่นุชไปละค่ะ เฮ้ย เมื่อย โอเคค่ะบายค่ะบาย